สนับสนุนข่าวโดย Night Wish Group และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 12 นาฬิกา วันที่ 9 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทย พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการพิเศษเมืองพัทยา ได้ร่วมกันจับกุมตัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวน 3 ราย หลังฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ลงไปเล่นน้ำทะเล ที่บริเวณหลังโรงแรมเอเชีย เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สอบถามนายอธิวัฒน์ ยุงกลาง และนายชูชีพ ลากสุน เจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา เล่าว่าในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น ได้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ลงไปเล่นน้ำทะเล จึงได้เดินไปทำการตักเตือนให้ขึ้นจากน้ำ เนื่องจากขณะนี้อยู่ในช่วงที่ทางเมืองพัทยาได้ปฏิบัติตามกฎพรกฉุกเฉิน ซึ่งห้ามประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้พื้นที่ชายหาด หาดทราย หรือลงน้ำทะเล ทุกชายหาด แต่ชาวต่างชาติก็ยังดื้อไม่ยอมขึ้น จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาเข้าทำการจับกุมดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้นำตัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้ง 3 คนไปยังสภ.เมืองพัทยา ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจำคุก 1 ปี ปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามพรบควบคุมโรคและบทลงโทษตามพรกฉุกเฉินต่อไป
ให้การว่า ชุดนี้เขาเตือนได้หลายรอบแล้วครับ ประมาณ3 รอบได้ ก็เลยปล่อยให้ลงน้ำไปก่อน แล้วก็ใช้โดรนตรวจสอบ ว่าแอบลงน้ำจริงครับบริเวณหลัง
หลังโรงแรมเอเชีย ก็เลยเข้าจับกลุ่ม3 รอบแล้วเตือนไม่เชื่อครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เตือนไป3 รอบแล้วนะครับแต่ก็ไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่ครับเตือน 3 รอบก็รั้นเหมือนเดิมแอบเหมือนเดิม
ครับ
ให้โดนให้โดน
ใช้โดรนบินเลยครับ
ใช้โดรนตัวเล็กบินครับ
ใช้โดรนตัวเล็กบินกลางทะเลเลย
แล้วก็เจ้าที่เดินไปบอกหน้าชายหาด
เขาก็ยังลักลอบเล่นเหมือนเดิมก็เลยจับกลุ่มเลย